อ่าเพิ่นว่าสำคัญนั้นได้กินดองสำห้องนั้นได้กินเหล้าได้พี่น้องได้นะล้างถ้วยล้างจานมันต้องใส่ซันไลต์คันล้างหัวใจมันต้องใส่สุราได้พี่น้องได้ <laughs> เออจังใดก็อยากคันเฮาว่าใจสิพังกินเบียร์ผู้เดียวหมดเป็นลังมันก็พังคือเก่าหั่นแหละพี่น้องนะ <laughs> เออนะไอ้ตาโคซกเป็นคนบ่มักเหล้ามักเบียร์ได้พี่น้องเด้แต่ว่าเวลาอยู่ในวงเหล้าแล้วมันมีความสุขว่าซั่นเด้นะ <laughs> วัดวาบ่เคยเข้ามือถือแก้วเหล้าบ่เคยวางเมียให้ก็สร้างพลังใจให้มันมักเพิ่นว่าบ่จักเข้าพรรษาออกพรรษาคันประเภทสุรายินมากับบ่เคยปฏิเสธเด้พี่น้องเด้ <laughs> เออนะก็เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องเนาะไอ้ตาโคซกเป็นคนบ่มักเหล้ามักเบียร์เด้กินเบียร์สองจอกก็เมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะไอ้ตาโคซกเป็นคนบ่สู้เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เด้พี่น้องเด้คันเรื่องเลียห้วยไอ้ตาโคซกก็สู้บ่ถอยเด้พี่น้องเด้ <laughs> เออก็เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องเนาะคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวคันบ่เอาผัวก็คันนึงเด้ออากาศหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันสาวๆทั้งหลาย <laughs> ให้คันนึงเด้อสิได้นอนหนาวเด้อนะ <laughs> กับเมื่อนี้บ่ได้มาในงานอย่างเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้อาจารย์ขสกมาออกเอ่ยเผยว่าจ่ามาไอใส่ไม้เมื่อนี้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี พี่น้องแล้วก็มาลองไม้นำเมื่อนี้ก็ซื้อไม้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อไม้คำนะ <laughs> เกียมไว้มือเข้าดาวนะผู้ลังคนอาจจะถามว่าเป็นอย่างเนาะไอตาโคซกปกติมีอันผมยาวนะบัดนี้คือผมสั้นเพิ่นว่านะกะไอตาโคซกอกหักได้พี่น้องได้นะก็เลยหนีไปบวชนะบวชไปสักพักพัดไปหลงฮักแม่ซีก็อกหักอีกพี่น้องเอ๋ยก็ได้ลาสิกขาออกมานะ <laughs> เออจังเป็นเวรกรรมนะ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆดอกพี่น้องนะกลับมาทักทายสบายดี เอฟ ซี พี่น้องเด้อพี่น้องเด้ออันปีใหม่ฟ้าใหม่ขันผู้ใดบ่ได้มีทางไปกับมาลินน้ำเอตาโคซกก็ได้เด้ออยู่ทางเฮือนเอตาโคซกเองนะบ้านเอตาโคซกก็อยู่บ่ใกล้บ่ไกลอยู่ซ้ำไกลบินตกอยู่ซ้ำนกบินไก่อยู่ทางกำไฟบ้านหัวขัวเมืองนาไซทองนครหลวงเวียงจันทน์คันพี่น้องมาทางนี้ก็มาแวะยามข่อยได้แวะกินข้าวและน้ำซาแล้วจังค่อยไปซั่นเด้ <laughs> เออนะเออเอตาโคซกได้เว้าแล้วเว้าบ่อยากหยุดได้พี่น้องได้นะเออขันตกกระเทิดว่าได้ได้เว้าคันบ่มีเหล่าจอกหน่อยมาจ้างข่อยบ่อยากลงซะแล้วนะ <laughs>